สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมเมื่อวานนี้ก็เป็นอีกวันเช่นเคยนะครับที่ราคาของเราวิ่งค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยข่าวในตารางเนี่ยตัดออกไปได้เลยนะครับแทบจะไม่มีผลอะไรเลยแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผลมันมาจากข่าวสารนอกตารางนะครับหลักๆแล้วตอนนี้ตลาดเนี่ยกำลังจับตาเรื่องของผลการเลือกตั้งนะครับช่วงกลางเทอมของทางสหรัฐอยู่นะซึ่งนักลงทุนเองเนี่ยมองว่า ส่วนใหญ่แล้วมีโอกาสที่พรรครีพับลิกันเนี่ยจะชนะการเลือกตั้ง นะครับแล้วก็คาแฟซึ่งเป็นของคุณโจไบเดนนะครับแล้วก็อาจจะมีผลต่อการออกกฎหมายต่างๆนะเช่นมาตรการในการปรับโครงสร้างภาษีนะครับหรือว่าการควบคุมรายจ่ายของรัฐบาลนั่นเองนะแต่ว่าตอนนี้ผลมันยังออกมาไม่เป็นทางการนะครับก็เลยทำให้เกิดความผันผวนกันอยู่แต่ว่าวันนี้สิ่งที่ เราจะต้องโฟกัสกันนะครับหรือว่านักลงทุนเนี่ยแต่ละคนค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญนะครับก็คือเป็นในช่วงของสองทุ่มครึ่งนะครับจะมีการประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่าตัว CPI นะซึ่งเป็นหนึ่งในตัวเลขที่แสดงถึงสภาวะเงินเฟ้อของทางสหรัฐนะครับรวมถึง ดูว่าผลลัพธ์เนี่ยของการที่เฟดปรับ เบี้ยมาในระดับที่มันสูงสูงสูงติดต่อกันมานะครับมันได้ผลจริงหรือเปล่านะซึ่งครั้งก่อนเนี่ย CPI ที่เราโฟกัสกันนะแบบปีต่อปีนะครับอยู่ที่ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในวันนี้คาดการณ์อยู่ที่ แปดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือการที่ตัวเลขเงินเฟ้อของทางสหรัฐลดลงนั่นเองนะครับทีนี้ ผมก็ได้ทำการวิเคราะห์ว่าถ้าเกิดว่าตัวเลขเงินเฟ้อของทางสหรัฐมันลดลงเนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรที่แน่ๆนะครับมี โอกาสถ้าตัวเลขเงินเฟ้อลดลงเฟดอาจจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับที่มันสูงในการประชุมเดือนธันวาคมนะครับก็คือจะทำให้สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย ปรับตัวอ่อนค่าลง นะเมื่อวานนี้มีการปรับตัวสลับกันขึ้นลงนะครับส่วนใหญ่จะไปในทางขึ้นซะมากกว่าแต่ถ้าวันนี้ CPI ออกมาน้อยลงตัวเลขเงินเฟ้อน้อยลงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้ตัวเงิน ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าลงนะครับส่วนราคาตัวอื่นที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยงอาจจะปรับตัวสูงขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นอ่ายูโร ปอนด์นะครับหรือว่าสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างราคา อ่าราคาทองคำก็สามารถปรับตัวขึ้นได้นะครับถ้าเกิดว่า ยู เอส ดอลลาร์อ่อนนั่นเองนะหรือแม้กระทั่งราคาน้ำมันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่เฟดชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยถือว่าเป็นการลดความเสี่ยงในการเกิด recession หรือว่า นะครับอาจจะส่งผลที่ดีต่อความต้องการใช้น้ำมันในอนาคตได้นั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทางเทคนิคกันบ้าง นะครับตอนนี้เนี่ย ยู เอส Index ของเรานะครับก็เมื่อวานมีการดีสลับขึ้นไปนะแต่ว่าเป้าหมายในฝั่งขาลงที่ผมมองไว้เนี่ยนะครับอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งร้อยแปดจุดสามศูนย์สาม นะครับแปลว่า ได้อีกนะแต่ก็อย่าเพิ่งใจร้อนที่จะทำการขายนะครับสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะอาจจะรอให้ตลาดเขาเลือกทางหรือว่าเทรดในช่วงของใกล้ๆข่าวออกก็ได้เพราะว่าวันนี้ช่วงบ่ายเนี่ยตลาดอาจจะไม่วิ่งเยอะเท่าไหร่นะครับอาจมีโอกาสที่จะรอข่าวสารได้นั่นเองนะครับส่วนราคาน้ำมัน ราคาน้ำมัน ตอนนี้เนี่ยได้หลุด trend line ที่มันเป็น trend line เล็กๆนะครับ เป็น trend line ใน time frame ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ทีนี้ ดูนะครับ เพราะว่าถ้าตราบใดก็ตามที่เขายังไม่ ลง ผ่านโครงสร้างขาขึ้นตรงนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้น ครับผมแนะนำว่าวันนี้ให้ใจนิ่งๆนะครับ รอข่าวออกก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนั่นเองนะครับ <coughs> ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราติดตามกันมาตั้งแต่วันจันทร์นะครับ อันนี้เป็น ยู เอส ดี ซี เอ ดี นะครับ คาดว่าน่าจะ confirm แล้วแหละนะครับว่าเป็นตัว Head and Shoulder นะครับ แต่ว่าก็ให้เรารอช่วงข่าวออกนะครับ เพราะว่าถ้ามันจะทำให้ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าได้นะครับ ยู แคด ตัวนี้จะสามารถปรับตัว นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู นะครับ เมื่อวานนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดผมยังอ่านอยู่เลยนะครับว่า Binance เนี่ยได้เข้าซื้อกิจการของ เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกระดาน คริปโตเคอเรนซี นะครับผม แต่ว่า ตอนนี้นะครับได้มีการล้มดีลไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ตรวจสอบบัญชีในวันแรกเนี่ยพบว่ามันเกิดความผันผวนมากจนเกินไปนะครับ พอเป็นแบบนี้เนี่ยทำให้ราคาของคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะ บี ที ซี ยู เอส ดี หรือว่า Bitcoin เนี่ยปรับ ตัวร่วงต่ำสุด ถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณในรอบ สอง ปีนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดกราฟให้ดูนะครับสำหรับ ลงมาเหลือประมาณ หนึ่งหมื่น ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ กว่าๆนะครับ ซึ่งถือว่าต่ำมากเลยในรอบ สอง ปีสำหรับราคา Bitcoin นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อสวนอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะทำให้เกิดความผันผวนได้ และนอกจากนั้นเนี่ยราคาของ Bitcoin เนี่ยอาจจะยังโดนกดดันจากนโยบายการเงินของเฟดในอนาคตได้นะครับ <coughs> ส่วนข่าวสุดท้ายในวันนี้นะครับ เป็นข่าวสารจากทางฝั่งยุโรปนะครับ อันนี้สำนักข่าวบลูมเบิร์กก็รายงานมาว่านักวิเคราะห์เนี่ยเขามองว่า มีโอกาสที่สหภาพยุโรปนะครับจะรอดพ้นจากวิกฤตพลังงานนะ เพราะว่าเท่าที่ มองดูแล้วนะครับ เท่าที่เก็บสถิติแล้วเนี่ยปรากฏว่าทางสหภาพยุโรปเนี่ยสามารถกักตุนก๊าซธรรมชาติที่เอาไว้ใช้ในฤดูหนาวได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเพียงพอนะครับที่จะใช้ เผชิญกับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้นะซึ่งพอไปเป็นแบบนี้นะครับ ราคาของก๊าซธรรมชาติและพลังงานเนี่ยมันอาจจะไม่สูงไปกว่านี้แล้วนะครับ และยิ่งถ้าตัวเลขเงินเฟ้อมันปรับลดลงได้นะครับ เศรษฐกิจดีขึ้นเนี่ยประกอบกับ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าลงเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้สกุลเงิน ยูโรปอนด์อะไรพวกนี้นะครับ ปรับตัวสูงขึ้นได้นั่นเองนะ เราก็อาจจะรอดูช่วง สักสัปดาห์หน้านะครับนะแต่วันนี้หลักๆนะอยากให้ทุกคนโฟกัสไปที่ ยู เอส CPI นะครับ ตรงนี้น่าจะทำให้ราคาของเราวิ่งได้เยอะที่สุดแล้วนะครับ โอเคครับ วันนี้ข่าวสารช่วงกลางคืนค่อนข้างผันผวนยังไง Money Management ก็ดีๆนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไร ขอบคุณครับ